นะครับนะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปูสี่ศูนย์ที่มาตามแนวทางของปูสี่ศูนย์กันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็อยู่ข้างนอกสู้หมอ
เปิด
ครับ ล่าง
อันนี้
สี่กับหกครับผม
อันนี้ล่างอย่างเดียวตัวนี้
จับคู่ครับผมเนาะหกสี่หก
ล่างอย่างเดียวหกกับสี่โอ้ย
นี่ครับผม
เลข
แค่สองคู่ครับผมเนาะ
เลขคือสวยคืองามซะเนาะบาดนี้เนาะที่บ่
สี่กับหกหลักสิบ
บ่ครึ่งค่าบ่เนาะ
ครับท่านผู้ชม
หลักสิบล่างกับปูหนึ่งคู่
บ่เห็นดอกอยู่ไกล
หลักสิบล่างสี่กับหกครับผม
นับก็มาเลยครับ เห็นบ่ สู้บ่ก็ได้
เด่นหกครับผมเนาะจับคู่มีแค่สองคู่ครับ
ล่างอย่างเดียว
สี่เด่นที่หกห้าครับผม
วงกลมหกห้าครับ
ค่ะล่างอย่างเดียว วิ่งล่างสี่กับหกนะคะ
วงกลมหกห้า
สี่หกหกห้า
ครับวงกลมให้แล้ว
ล่างตรง
ครับผม
เห็นบ่เนาะ เอฟ ซี
เอาตั้งขึ้นในเนี้ยพะฮัท
เอาขยาย
เอาครับผมเนาะมีหลายช่องครับผม
เออหลายช่อง
มีกองกระดาษให้นั่นเนาะ
ครับหลายช่องครับผม
ซื้อกระดาษแผ่นใหญ่มาไว้
สี่กับหกแล้วค่ะ
เขียนใส่กระดาษแล้วเอาดีบ่ครับ
ครับผมไปจอไปพี่น้อง
คู่มั่นใจมากครับผมไปสองคู่ครับผมเนาะบ่หลายคู่ครับ
ให้ วิ่งลูกกันไปเลยพี่น้องสี่กับหกนะครับ
แล้วคู่ครับผม
จับคู่หกสี่
มั่นใจคู่กันนี่คู่สองคู่ครับผมปู
หกห้า สองคู่เท่านั้นพี่น้อง
รูดจะบ่ผิดหวัง
ครับ
เป็นบ่ปู
ล่างวิ่งรวดสี่กับหก
งวดที่แล้ว
วิ่งสี่กับหก
เก้า
เจ็ดกับเก้า
แต่ว่าห้อง
หกสี่หกห้าวงกลม
บ่ออกตัวเน้นเสมอไปเด้
วงกลมให้ที่หกห้าหกสี่หกห้า วงให้แล้วหกห้า
สี่หกกับมาได้เนาะปูเนาะ
แม่น
เพราะว่าสี่หลักสิบ
แสดงว่าเน้นหกบ่ครับอาจารย์งวดนี้
แมนแมนครับผม
ถ้าไปเน้นซีมันจะเข้ากับพ่อแต้มมันนะ
คือการสี่กับหกคือกัน
ต้องเน้นหก
ครับ
คนละตัวนะ
ครับผมเนาะเอาครับผมคือเปิดดวงครับเนาะ
สี่กับหกหลักสิบมันเน้นดังอีหลี
ครับ
ปู
เพราะว่าก็จะฮู้จักสูตรผมเนี่ย
มาหลายสำนัก
แม่น
ครับปูหลักสิบล่างสี่กับหกครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถือว่าดังครับวันนี้พี่น้อง
แต่ว่าเฮาเน้นบ่คือหมู่
ครับผมปู
หกห้าที่ออกที่ออกง่ายก็หกสี่
ครับปู นี่ครับผม
ครับ
มาหลายมาครับผมเนาะ นี่ครับ
ครับ
แป้งไปถึงแล้ว
มาหลายมาครับผม
แป้งไปถึงแล้ว ส่วนบนว่าท่านได้เขียน
ส่วนบน
บนบนยังบ่ได้
ศูนย์งวดที่สี่สิบหก
ครับผม ครับ
ฟัง
ว่าเปิดดู
บนยังไม่ทำนะครับ บนสี่บนมีเก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
ที่ บนมีเก้ากับศูนย์
ลงให้ เอฟ ซี ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนเนาะครับเนาะ
มีแค่สองคู่ครับผมเนาะ
สองคู่เน้น
ครับผม วงผมสี่หกห้า
ๆหกสี่หกห้า
เอาคู่คู่ครับผม เปิดดวงครับผมต่อครับผมปู
เนาะ
ครับผม เปิดดวงต่อครับผมเนาะเอาครับผม
ยับเข้าไปเลยครับ
มาครับผม
เอา พี่น้องท่านใดอยากมาเปิดดวงกับปู่สี่ศูนย์ก็มาได้ครับเด้อ โอ้
เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องเด้อครับสาธุเปิดดวงน้ำกันครับพี่น้องนะครับเนาะ ครับ
นา
สกาเลนะ
ตังธัมมังอาภิปูชยามะ
ทาง
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
แล้วเดี๋ยวมาที่
พ่อ ฝากแค่ไปก็ได้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาคายะ ติสารณีนาสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาคายะ ติสารณีนาสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาคายะ ติสารณีนาสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แล้วพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ ล่างอย่างเดียวของปู่สี่ศูนย์นะครับท่านผู้ชมปู่สี่ศูนย์ วิ่งล่างสี่กับหกนะครับเด้อวิ่งล่างสี่กับหก จับคู่หกสี่หกห้าวงกลมให้แล้ว หกห้าแล้วพี่น้องเด้อของปู่สี่ศูนย์เอามากระตามมามากระพานเนาะครับเนาะทางส่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางตกเล็กในใจกระจัดจวดจาดรถ ไปหาจับจองลอตเตอรี่นะครับเด้อ